ใส่ยิปซั่มแล้วมันไม่ค่อยเป็นเชื้อโรคเชื้อราเลยเนี่ยเพราะอะไรโอ้น้องพงษ์ทุเรียนที่ฟูขึ้นมากเลยพี่นึกว่ายิปซั่มมันจะหายไปแล้ว ไม่หายอย่างที่บอกว่าอนุภาคมันเล็กพอโดนฝนปุ๊บเนี่ยซึมเลยต้นเองเนี่ยหลังจากเก็บผลผลิตแล้วมันจะสูญเสียแคลเซียมขึ้นไปค่อนข้างเยอะมากนะครับแนะนำเลยครับแนะนำว่าให้หว่านยิปซั่มรอเลย
สวัสดีครับคุณพงษ์
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ ต้นเพิ่งเก็บผลผลิตอ่ะมีความจำเป็นต้องใช้ยิปซั่มไหมครับ
แนะนำเลยครับแนะนำว่าให้หว่านยิปซั่มรอเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ ปรับค่า pH อ่อนๆก่อนเพราะว่าในตัวยิปซั่มเองเนี่ย pH เขาเป็นกลางครับเป็นกลางคือเราก็ทำให้ดินเราเนี่ย pH อยู่ที่เป็นกลางเพราะว่าหลังจากปรับ pH ใส่ยิปซั่มเพื่อให้มันดินมันฟูขึ้นนะครับ คือในตัวของยิปซั่มเองเนี่ยเขาจะมีแคลเซียมแมกกำมะถันและหน้าที่หลักของเขาเนี่ย เขาช่วยให้ดินมันฟู เนื่องจากอนุภาคเขาเล็กแล้วก็หลังจากที่เราใส่ไปแล้วดินฟูเนี่ยคือมันจะกระตุ้นรากได้ดีขึ้น พอ เราใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยลงไปเนี่ยก็คือเหมาะเจาะพอดีเลยใส่ปุ๋ยปั๊บ พืชกินได้ทันทีเลยครับ ในส่วนของ การหว่านเนี่ยถ้าต้นระยะประมาณนี้เนี่ย หว่านในช่วงพื้นต้นเนี่ยเราหว่านอยู่ที่ประมาณ2กิโลนะครับครับเดี๋ยวให้ ทีมงาน น้องหว่านสาธิตนะครับ คือหว่านเนี่ยเรากะว่าหว่านบางๆแล้วก็โรยให้กระจายเลยครับ
อันนี้เรา ผมเห็นเขาบอกกันว่าควรจะต้องโรยตอนที่มันช่วงแตกใบอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ในแต่ละช่วงมันก็ได้ผลต่างกันเนาะ ผมอยากรู้ว่าตัวยิปซั่มเนี้ยถ้าเกิดว่ามาใช้ตอนฟื้นฟูต้นเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างครับนอกจากดินฟู
ใช่คือ ถ้าถามว่าในช่วงที่แตกใบอ่อนเนี่ยคือหว่านปุ๊บเนี่ยมันได้กินคือจริงๆในตัวพวกนี้เนี่ยประมาณ15วันเนาะ คือเราก็หว่านรอไปก่อนหว่านรอเพื่อปรับดินนะครับปรับดิน ปรับ pH เพิ่มแคลเซียมเพิ่มแผกเพิ่มกำมะถัน หลังจากที่เราหว่านไปแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว เราก็แต่งกิ่ง ใส่ปุ๋ยแล้วแต่งกิ่งเนี่ยยอดจะมาพอยอดมามันก็จะได้กินทีเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บเนี่ยคือต้นมันจะขยายเนาะต้นขยายกิ่งขยายขึ้นในตัวยิปซั่มช่วยอะไรแคลเซียมเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของเซลล์แล้วครับ ในส่วนที่กิ่งมันขยาย แคลเซียมเนี่ยจะทำให้โครงสร้างเซลล์มันแข็งแรงขึ้น เขาเรียกอะไรกิ่งมันจะ หนาจะใหญ่ ใบก็จะหนาขึ้นด้วยครับแล้วก็แข็งแรงครับ เนี่ยหว่านกระจายเลยครับ เนี่ย ในส่วนของพวกโครงสร้างกิ่งพวกเนี้ย มันจะแน่นแข็งแรง นะครับเนี่ย กิ่งก็จะแข็งแรงถ้าเกิดว่าเราได้ใส่แคลเซียมอยู่อย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็มันสามารถลดอาการพวกไอ้ต้นแตกๆได้นะครับ พวกนี้จะช่วยในเรื่องของ ท่อน้ำเลี้ยงองค์ประกอบของ เซลล์เนี่ยพวกเปลือก คือทุกอย่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบของพวกนี้หมดเลยนะ ตัวแคลเซียมเนี่ยจะไปช่วยหมดเลยแม้แต่เรื่องใบเนี่ย ใบหนา ใบหนาเนี่ย ใบหนาก็ แคลเซียมเหมือนกันครับเนี่ย คือจริงๆเราใส่แคลเซียมทางดินเนี่ยมันถามว่ามันช่วยอะไรบ้างเนี่ย มันต่างกับแคลเซียมทางใบยังไงกรณีเราใส่ทางดินเนี่ยเวลาพืชขาดเนี่ยมันจะดึงไปใช้งานได้ทันที และกิ่งตรงนี้ต้องการแคลเซียมมันจะดึงจากรากขึ้นไปเลยครับขึ้นไปทางท่อน้ำ ใบขาดมันก็ดึงขึ้นไปจากท่อน้ำแต่กรณีเราติดผลผลิตติดลูกเนี่ย ทำไมเราถึงต้องฉีดแคลเซียมโบรอนด้วยนะครับ ในส่วนตรงนั้นเนี่ยกรณีขาดฉุกเฉินเนี่ยการฉีดพ่นเข้าไปที่ลูกหรือที่ใบเนี่ยมันช่วยได้ทันทีแต่ถามว่าพอไหมไม่พอนะครับ กรณีว่า ใบตรงนี้ขาด มันจะดึงมาจากใบตรงนี้เพื่อมาช่วยตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับแคลเซียมอยู่ตรงไหนฉีดตรงไหนมันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับมันไม่เคลื่อนย้ายแล้ว นอกจากว่ามันจะดึงขึ้นมาจากทางท่อน้ำนะครับนี่คือในส่วนของแคลเซียมซึ่งมีความจำเป็นมากสำหรับทุเรียนนะครับ แล้วถามว่าความถี่ในการใส่เนี่ย คือถ้าผมเนี่ยผมจะแนะนำอยู่ประมาณ1ชุดใบ1ชุดใบเนี่ย ใส่ได้สักครั้ง อย่างน้อยสักครั้งแต่ถ้าเกิดว่าดินคุณแน่นดินคุณมีปัญหาเนี่ยคุณยืนได้เลยเดือนละครั้งครับไม่มีปัญหา ไม่เกินแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่ได้หว่านเยอะเราหว่านแค่บางๆนะครับหว่านบางๆให้พืชกินได้เรื่อยๆปุ๋ยก็เหมือนกัน เราไม่เน้นหนักทีเดียวเรา ค่อยๆใส่ น้อยๆกินบ่อยๆจะดีที่สุดครับ
อันนี้ก็ใส่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ2 กิโลครับต้นนี้ประมาณ2กิโลครับ
ช่วงนี้
พื้นต้นเพราะว่า ต้นเองเนี่ยหลังจากเก็บผลผลิตแล้วมันจะสูญเสียแคลเซียมขึ้นไปค่อนข้างเยอะมากนะครับแคลเซียมในต้นเนี่ยค่อนข้างเสียไปเยอะเพราะฉะนั้นเราเติมส่วนที่ขาดเข้าไปให้มันครับอัดไปก่อน2กิโลแล้วรอบต่อไปก็สักกิโลนึงก็พอนะครับครับผม
เออเขาบอกว่าเวลาที่มันออกลูกเสร็จแล้วตัดลูกไปครับ ต้นมักจะมีปัญหาป่วยง่ายเพราะมันขาดสารอาหารเนาะ
ครับ ใช่ครับ
มันอ่อนล้าอยู่ไอตัวยิปซั่มนี่มันช่วยด้วยไหมครับ
ช่วยครับ ก็คืออย่างที่บอกว่ามันโดนดึงพลังงานไปเยอะแคลเซียม ยิปซัม มีอะไรแคลเซียมแมกกำมะถันอย่างที่บอกก็คือพวกนี้ธาตุอาหารรอง พืชต้องการหมดครับไม่ใช่ว่าเก็บผลผลิตเสร็จเราใส่ปุ๋ย NPK แล้วมันเพียงพอแล้วไม่พอนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือพวกจุลธาตุนะครับจุลธาตุพวก เหล็กสังกะสีแมงกานีสโบรอนอะไรพวกนี้ก็จำเป็นเหมือนกันครับ
พวกนั้นก็ทางใบใช่ไหม
ทุกธาตุใช่ครับทุกธาตุมีความสำคัญเท่ากันนะครับ มีความสำคัญเท่ากันหมดแต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ฉีดไปพอไหมพวกธาตุรองไม่พอยิ่งแคลเซียมฉีดไม่พอเพราะฉะนั้นเราเติมทางดินช่วยนะครับ แนะนำเลยแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยหลังจากที่เราใส่แล้วรดน้ำเนี่ยพวกนี้ มันอนุภาคมันเล็กเนื้อมันละเอียด มันดินมันจะฟูได้เร็วแล้วก็ยิ่งเรา ใส่เรื่อยๆเนี่ยนิ่มนะครับดินมันจะนิ่มขึ้นพวกดินแข็งดินแน่นอย่างเงี้ยลดอาการพวกนี้ได้ครับ ใส่ได้เรื่อยๆเลย ไม่ถามว่าเกินไหมมันไม่เกินนะเราไม่ได้ใส่ต้นขนาดนี้เราไม่ได้ใส่ 5-6 กิโลขนาดนั้น แค่2กิโล1กิโลคือใส่เพื่อให้เขาไม่ขาดนะครับจะดีกว่าใส่ป้องกันไว้ก่อนครับผม
แล้วมันช่วยเรื่องกรดในดินด้วยไหมฮะ
เรื่องกรดเหมือนปรับกรดใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงๆเขาเรียกอะไรอ่ะ pH มันเป็นกลาง ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าดินเราเป็นกรด เป็นกลางหรือเป็นด่างเนี่ยเราใส่ยิปซั่มได้ ก็แตกต่างระหว่างในส่วนของยิปซั่มกับโดโลไมต์เนี่ย โดโลไมต์ pH เขาเป็นด่างสูง เวลาเราหว่านเข้าไปเนี่ยอย่างเราหว่านโดโลไมต์อย่างเนี้ย เราไม่สามารถใส่ปุ๋ยตามได้ทันทีนะครับ เพราะถ้าเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยปุ๋ยจะกินไม่ได้ละ เพราะอะไรเพราะว่าในระหว่างที่เราใส่ pH หน้าผิวดินเราเนี่ยมันเป็นด่าง พอเป็นด่างเนี่ยคือการดูดซับธาตุอาหารได้ไม่ดีละครับ แต่ในส่วนของยิปซั่มเนี่ย pH มันเป็นกลาง เราหว่านยิปซั่มพร้อมปุ๋ยได้ไม่มีปัญหาเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่า pH เราเป็นกรดอ่อนๆเนี่ย ในตัวยิปซั่มเองเนี่ยเขาจะค่อยๆปรับ pH ขึ้นมา ไม่ได้ว่าปรับทีเดียวเลยนะพวกนี้มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นครับ
เหมือนในระยะยาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ระยะยาวครับดีขึ้นแล้วก็ถามว่า บางคนบอกเอ้ใส่ยิปซั่มแล้วมันไม่ค่อยเป็นเชื้อโรคเชื้อราเลยเนี่ยเพราะอะไร รู้ครับเพราะว่า pH มันเป็นกลาง พอ pH เป็นกลางเนี่ยพวกเชื้อไฟท็อปเนี่ยมันไม่ชอบ ครับ ยาดีที่สุดก็คือ pH ดินนี่แหละ
อ๋อหมายถึงว่าพวกไฟท็อปมันจะวิ่งได้ดีในกรดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืมครับ
มันชอบกรด ครับ ดินกรดกรดเกิดจากอะไรเกิดจากเนี่ย การที่เราใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่เยอะเกินไปครับใส่เยอะเกินไปมากเกินไปหรือว่าใส่ชิดโคนเกินไปเนี่ยสังเกตเวลามันเน่าเน่าคอดินเน่าบริเวณเนี้ย บางคนซัดปุ๋ยเข้าไปใต้โคนเนี่ยครับ แล้วยิ่งพอดินเป็นกรดเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือ ท็อป เจริญเติบโตได้ แล้วถามว่าท็อปมาจากไหน มันมีทุกต้นเนี่ย ท็อปมันมีทุกต้นเนี่ย แต่มันจะโตได้หรือเปล่าปัจจัย ในการเติบโตของมันมีไหม เราเป็นผู้สร้าง ให้มันโตหรือไม่โตมันอยู่กับเจ้าของแปลงถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันมาโตในแปลงเรา เตรียม pH ดินเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าเนี่ยยิปซั่มเรายืนพื้นได้เรื่อยๆเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่ดินเราค่าดินเราเป็นกลางเนี่ยโอกาสเกิดเชื้อไฟท็อปน้อยมากครับ อันนี้ขอฝากไว้เลยเรื่องนี้สำคัญมากครับ คือข้อดีของเขามีหลายอย่างนะ เนี่ยฟื้นต้นแล้วฟื้นต้นช่วยดินฟูแล้ว ให้ธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกกำมะถันแต่ต้องบอกว่าแมกของ อย่างตัวพระอาทิตย์เองเนี่ยเขาเป็นแมกธรรมชาตินะครับจากเหมืองแร่ของเขาเองนะครับไม่ได้เติม เดี๋ยวบางคนก็บอกว่ามันมีแต่แคลเซียมกำมะถันนะครับ อันนั้นคือโครงสร้างของยิปซั่มเองแต่ว่าในส่วนของแหล่งเหมืองแร่ของเขาอันนั้นก็อีกอย่างนึงครับ แล้วก็เนี่ยพอในตัวของเองมีแคลเซียมแมกกำมะถันเนี่ยก็ช่วยเสริมได้เยอะแหละ เราสามารถใส่พร้อมปุ๋ยได้การทำงานของเราสะดวกขึ้นนะครับดินฟูได้ธาตุอาหารแล้วก็ลดการเกิดของเชื้อรานะครับเนี่ยฝากไว้3ข้อหลักๆครับ
แล้วอันเนี้ยเธอเผื่อเกษตรกรคนไหนเขาถามว่าเอ้ยแล้วมันจะลงไปในดินได้จริงๆเหรอมันเกาะตามผิวดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องมองว่า เดี๋ยวจับนิดหน่อยปึ๊บ นี่ คือเนื้อเขาเนี่ยความละเอียดเขาเนี่ย200 เมตรนะครับ อนุภาคเขาเล็กมากนะครับหลังจากที่ เราหว่านเนี่ย หลังจากที่เราหว่านลงไปแล้วรดน้ำปุ๊บเนี่ย มันจะ ซึมลงไปได้เร็วขึ้นนะครับ แต่อย่างจริงๆอย่างพวกโดโลไมต์หรือว่าปูนขาวเนี่ยใช้ในเชิงของพวกพืชไร่เนี่ยเวลาเราหว่านพวกนี้ไปแล้วแนะนำว่าไถกลบจะดีมากนะครับแต่ในทุเรียนเนี่ยเราไถกลบมันไม่ได้เราไปพรวนในใต้โคนมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือยิปซั่มครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวมันเองเนี่ยมันสามารถปรับลงไปถึงชั้นดินใต้ล่างครับข้างล่างได้อนุภาคเล็กเนี่ย ลงไปเรื่อยๆครับปรับได้ถึงข้างล่างครับ
บางคนเขาถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้แบบเม็ดแทนนะมันฟุ้งเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้คุณพงษ์มีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
จริงๆถ้าถามเนี่ยคือการทำงานเนี่ยแบบเม็ดเนี่ยทำงานง่ายกว่านะครับ หว่านง่ายใช้ง่ายแต่ถ้าถามว่าอะไรที่กินเร็วที่สุด แบบผงนี่แหละครับ หว่านปุ๊บโดนน้ำปั๊บ ซึมลงไปข้างล่างเลยแต่อย่างเป็นแบบเม็ดเนี่ยเราไปหว่านต้องรอการละลายด้วยและอย่างหนึ่ง ไอ้ที่เป็นเม็ดเม็ดเนี่ยไม่ใช่เอายิปซั่มอย่างเดียวแล้วมาปั้นเป็นก้อนได้เลยนะครับมันต้องไปใส่ฟิลเลอร์ไปใส่ส่วนผสมสารเติมเต็มอีกต่างหากก็คือจะไม่ได้ยิปซั่มทั้งร้อย ในส่วนตรงนี้เราได้ยิปซั่มทั้งร้อยเลยใส่ปุ๊บกินปั๊บก็คือ เร็ว
แล้วอย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยเราใช้แบบเม็ดได้ไหมฮะเห็น บางคนเขาบอกว่าก็ใช้แบบเม็ดตอนหน้าฝนเพราะมันจะค่อยๆซึมแต่มันซึมนาน ใช้ได้ระยะยาวไม่จำเป็นต้องใช้แบบผงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามแบบเม็ดในหน้าฝนกับแบบผงจริงๆลูกค้าเนี่ย เคยเอาไปใส่นะเอาไปใส่ เสร็จปุ๊บเขาคิดว่าฝนตก โอกาสไหลไปกับน้ำก็มีสูงเหมือนกันนะครับ โอกาสไหลไปกับน้ำ คือยิ่งอย่างอายุจากไม่ใช่ยิปซั่มเนี่ยนะแม้แต่ปุ๋ยพวกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจริงๆนะถ้าแนะนำก็แนะนำ แบบผงหวานเร็วเหมือนกันพวกนั้นไม่ต้องปั้นเม็ดนะครับไม่ต้องมีตัวเติมเต็มอ่ะมันจะไปได้เร็วแต่ว่าถามว่าถ้าเทียบการทำงานไปอ่ะ เลือกที่เราถนัด ถ้าเราคิดว่าเราถนัดแบบเม็ดเราก็หว่านแบบเม็ดไป แต่ถ้า ถนัดแบบผงหรือคิดว่าเราใช้แบบผงแล้วมันกินได้เร็ว แล้วก็มันกระจายได้ทั่วครับอยู่ที่เราจะเลือกแต่ถ้าถามผมแนะนำผมก็แบบนี้แหละครับมันชัดเจนดีปูพรมได้หมดแล้วก็รดน้ำได้เต็มที่ครับ
อยากให้มันกินตอนไหนก็ได้กินเลยเนาะ
ใช่ครับใส่ปุ๊บก็คือกินปั๊บเลยครับ
ไม่ต้องไปหวังผล3 เดือนข้างหน้า
ใช่ก็คือถามว่ามันจะฟุ้งอะไรก็หว่านให้ดูเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ฟุ้งอะไรมากมายอย่าไปหว่านตอนมีลมแรงแค่นั้นแหละครับ
อืม แต่นี้ฟุ้งก็ยังมีน้ำหนักเลยครับลงเกาะแน่นเดีย
ลงครับลงเนี่ยลงทั่วเลย
อืม
เดี๋ยวเปิดน้ำให้ดูกัน
โอเคครับ
นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราเปิดน้ำให้ดูกันว่ามันละลายยังไงได้มั้งครับ